สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงบอร์ดเกมที่ผมออกแบบนะครับที่กำลังเปิดพรีออเดอร์ในขณะนี้นะครับ ก็คือเกม Watch It นั่นเอง Watch It เป็นเกมที่นำเอาธีมยุค 90 นะครับที่สมาชิกในครอบครัวนะครับ อยากจะดูทีวีรายการที่ตัวเองชอบ แต่ทีวีมีเครื่องเดียวครับ ดังนั้นศึกชิงรีโมทจึงได้เริ่มต้นขึ้นนะครับ อุปกรณ์ทั้งหมดจะมีประมาณนี้นะฮะหนึ่งก็คือ Player Board ตัวบอร์ดผู้เล่นตรงนี้นะครับ ซึ่งบอร์ดผู้เล่นเนี่ยก็จะมีช่องเอาไว้ใส่ character card ได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ให้เห็นว่าอ๋อเราเล่นเป็นใครอยู่ในสมาชิกครอบครัวนะครับ อีเวนต์โปรแกรมนะครับผมแล้วก็ Watch It จะเป็นการ์ดพวกนี้นะครับ ที่เอามาวางตามตำแหน่งต่างๆนะครับ ให้สังเกตได้ง่าย ตัวละครนะครับจะมีทั้งหมด 8 คนนะครับ8 8 8 6 คนบวก 2 ตัวแล้วกันนะจะมีคุณพ่อคุณแม่ลูกสาวลูกชายคุณปู่คุณย่า แล้วก็สุนัขกับแมวนะครับ ซึ่งตัวละครจะมี skill ด้วย ถ้าใช้ skill เสร็จปุ๊บก็จะออกสภาพแบบนี้นะครับ หมดแรงกันไป ก็จะเป็นกิมมิกน่ารักน่ารักนะ อันนี้นะครับ ต่อไปอีเวนต์นะครับอีเวนต์เนี่ยจะเป็นการที่เราจะได้เลือกซื้อมานะครับ โดยวิธีการซื้อคือเราต้องจ่าย cost ตามตรงนี้ การ์ดอีเวนต์จะมีคะแนนอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็ cost ที่ต้องจ่ายในการซื้อมา สุดท้ายคือ skill พิเศษนะครับผมของการ์ดอีเวนต์นั้น ซึ่งจะมีทั้ง end game นะครับ ใช้ตอนจบเกม immediately นะครับ ใช้ทันทีเลยแล้วก็ ongoing เกิดตลอดเวลานะครับผม ตัวต่อไปคือการ์ดโปรแกรมครับ การ์ดโปรแกรมจะมี 2 ประเภท คือการ์ดโปรแกรมทั่วไปกับการ์ด bedtime การ์ด bedtime เนี่ยจะเป็นตัวที่บอกว่าจั่วได้ใบนี้เมื่อไหร่ตัดจบเลยนะครับ ส่วนการ์ดโปรแกรมจะเป็นรายการต่างๆนะครับผมจะเป็น news ข่าวการ์ตูนดราม่า live documentary หรือว่าสปอร์ตนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือการ์ดโปรแกรม และสุดท้ายการ์ด Watch It ครับ การ์ด Watch It จะเป็นเป้าหมายของเกม ตอนจบเกมจะคิดคะแนนบนกระดานนะ เดี๋ยวตอน set up จะมีกระดานวางอยู่ครับ ตาราง4คูณ4เมื่อจบเกมครับ รายการที่เราอยากจะดูเนี่ยนะครับใบนี้จะเป็นใบรายการที่เราอยากจะดูนะครับ ว่าเราอยากดูรายการอะไร ถ้าได้มีกี่อันตามนี้ก็ได้คะแนนตามนี้เลยนะครับ ผู้เล่นที่มีคะแนนสะสมมากที่สุดจะเป็นผู้ชนะเกม และสุดท้ายอันนี้ครับ อันนี้คือโทเค็นอะคริลิกนะครับผมที่ผมจะให้ถ้ายอดพรีออเดอร์ถึงนะครับ ถ้าไม่ถึงก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ เพื่อจะให้มีสิ่งนี้เอามาเล่นด้วยนะ เพราะว่าเป็นสิ่งจำเป็นและจุดเด่นที่สุดของเกมนี้นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตอน set up ดีกว่าครับผมว่า set up เป็นยังไงแล้วก็เล่นยังไงนะครับผมไปชมกัน นี่คือการ set up ของ Watch It นะครับ โดยเริ่มจากโปรแกรมเปิดมา4คูณ4จากนั้นเราจะทำการนำการ์ด Bedtime นะครับ ใส่เข้าไปในกองจั่วโดยเราจะคัดการ์ดออกมานะ10 ใบ แล้วเราก็เอาการ์ด Bedtime นะครับใบนี้นะ ใส่เข้าไปนะครับ เราไว้ใต้กอง ซึ่งเราจะไม่รู้ว่าจะจบเกมเมื่อไหร่นั่นเอง สับกองการ์ดอีเวนต์เปิดมา 3 ใบ นำโทเค็นรีโมทนะครับไปวางใน 4 ช่องรายการตรงกลางนะครับ ตรงไหนก็ได้ เป็นการเสร็จสิ้นการ set up ส่วนกลาง ส่วนผู้เล่นก็จะมีบอร์ดผู้เล่น การ์ด character นะครับ เลือกเอาหรือสุ่มแล้วแต่เลย แล้วก็แจกการ์ด Watch It คนละ1ใบ ซึ่งเป็นความลับกับผู้เล่นคนอื่นนะ เราดูได้ตลอดเวลา การ์ดใบนี้มันจะมีการคิดคะแนนนะครับ จากกระดาน4คูณ4นี่แหละ ว่าเราอะครับมีการ์ดใบนี้เหลือเท่าไหร่ เช่นอย่างเงี้ย documentary ใบละ5 Life ใบละ3และการ์ตูนใบละ-2นะครับ ซึ่งถ้าเป็นสถานการณ์แบบนี้ต้องเตะการ์ตูนออกไปใช่ไหมเพราะไม่งั้นเราจะ ติดลบคะแนนเยอะนั่นเอง นี่ก็คือการ set up ของ Watch It นะครับ เสร็จแล้ว คราวนี้วิธีการเล่นครับ เราจะได้ทำ action หลัก 1 อย่างในแต่ละตานะ และเลือก action รอง 1 อย่างครับ action หลักคือการจั่วการ์ดโปรแกรม 1 ใบ เสมือนว่าเราอะครับหยิบรีโมทแย่งรีโมทมา แล้วจะดูรายการทีวีช่องนี้ ก็เลยเตะรายการเก่าออก การเตะรายการเก่าออกครับ จะเสมือนว่าดูรายการไปแล้ว จะมาเก็บที่ keep เป็น set collection ในตอนจบเกม จากนั้นเราจะเอารีโมทโทเค็นเนี่ยครับมาวางบนการ์ดใบใหม่ที่เราวาง ที่เราเพิ่งเตะไปตะกี้นะครับ นี่คือ action หลัก ส่วน action รองเลือกทำหนึ่งอย่างระหว่างใช้ความสามารถตัวละคร ใช้ปุ๊บก็จะเป็นด้านหลัง หรือจะใช้ความสามารถตัวละครในการฟื้นคืนชีพให้แข็งแรงเหมือนเดิมก็ได้ จากนั้นอีก action หนึ่งก็คือการซื้อการ์ดอีเวนต์ครับ ซื้อกี่ใบก็ได้นะครับ แต่ซื้อทีเดียวให้เสร็จนะ นี่คือ action รองครับ วิธีการซื้อการ์ดอีเวนต์จะเป็นอะไรที่พิเศษนิดนึงครับ โดยมันจะดูเงื่อนไขตรงนี้เห็นไหมครับ ในนี้เขียนว่า Live News Sport แล้วก็ Documentary ตำแหน่งของ Remote Token จะเป็นตัวบอกว่า เราสามารถที่จะได้คอร์สฟรีอะไรบ้าง ถ้าอยู่ตำแหน่งแบบนี้เราจะได้คอร์สฟรีจากบนล่างซ้ายขวาแล้วก็ตรงกลาง ก็คือ News Drama Documentary ฟรีๆเลย ส่วนที่ขาดเราสามารถใช้ keep flip การ์ด keep ที่เรามีที่เราเตะมาตอนแรกครับ เพื่อใช้จ่ายแทนได้ครับ นี่คือเงื่อนไขของการ ซื้อการ์ดนั่นเอง แต่ถ้ามันซ้ำเยอะๆแล้วมันซื้อได้ทีเดียวหลายใบ ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ในการวางแผนของเราเองนั้น เกมนี้จุดเด่นก็คือ คุณจะเตะการ์ดออกไปวางตัวของรีโมทตำแหน่งไหน เพื่อจะได้ซื้อการ์ดอีเวนต์มาสร้างความได้เปรียบ เพราะการ์ดอีเวนต์ในเกมนี้ครับ มันคือการ์ดอีเวนต์เพื่อให้เราได้ตัวของ buff หรือ support skill บางอย่างทำให้เราได้เปรียบในการเล่นนั่นเองครับ ถามว่าไม่มีได้ไหมได้ แต่ถ้ามีก็จะดีกว่า พอเสร็จปุ๊บก็จะจบตา ผลัดกันเล่นไปจนกระทั่งเปิดเจอ bedtime ก็เป็นอันจบเกมที่คะแนนตอนจบกัน มาเรามาเริ่มเล่นกันดีกว่าครับว่า เหตุการณ์ใครจะชนะระหว่างลูกสาวกับคุณพ่อครับผม มาไปลุยกันเลย เริ่มจากลูกสาวก่อนเนาะ ลูกสาวได้เล่นก่อนก็เปิดการ์ดโปรแกรม1ใบฟึบ News ครับ News เรามองก่อนว่าเราจะเตะแล้วได้ประโยชน์ไหม อันนี้ Documentary กับการ์ตูนนะเตะแล้วได้ดี แต่เราไม่มีการ์ตูนตรงนี้เลย เตะไปแล้วก็ยังไม่ได้นะครับ ส่วนนี้เป็น Life Life New นะครับ Life Life New เตะตรงนี้ไม่ได้ ตรงนี้ก็เตะไม่ได้ เตะไปทางนี้ก็ยังไม่ครบ ยังไม่ได้นะครับ ส่วนตรงนี้เป็น Life News นี่มีใบ New แล้ว Documentary อันนี้ยังไม่ครบเหมือนกัน ดังนั้นตอนนี้อาจจะยังไม่ได้ซื้อการ์ดครับ เราเน้นเอาการ์ตูนออกก่อนดีกว่า เพื่อการติดลบ นั้นเราจะเตะใบนี้ครับปึ๊บ เอา New เป็น Set Collection ก่อน นะเก็บมาเป็น keep ครับ แล้วก็เลื่อนไปครับ ฟึบ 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 ป้าบ ย้ายมาตรงนี้ พอย้ายเสร็จเราจะได้ซื้อการ์ดใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้เงื่อนไขมันไม่ครบซื้อการ์ดครับ เนี่ย News มี sport มี documentary มีแต่ไม่มี life ครับ มีการ์ตูนมาใช้ไม่ได้ก็จบตาไปแค่นี้เอง โอเค ตาคุณพ่อครับ เปิดมาฟึบดราม่าครับ โอเค คุณพ่อมองแล้ว ยังไม่มีการ์ดซื้อได้เหมือนกัน อันนี้ผมจะไม่เปิดดูนะว่าคุณพ่อเขาเก็บอะไรนะครับ documentary กับการ์ตูนได้ไหม ไม่ได้ Life News ก็ยังไม่ได้นะครับ ดังนั้นเขาจะเตะเอาสกิอะไรมาก่อนก็ได้ เอาสปอร์ตก่อนดีกว่า เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ เขาต้องเตะเอาผลประโยชน์สูงสุดตรงเนี้ยรู้สึก life ต้องการเยอะงั้นผมจะเตะ life มา เตะ life มาครับ เพื่อให้ life มาอยู่ที่เขา เขาจะได้จ่ายคอร์สได้นะครับ นี่เป็นกลยุทธ์หนึ่งนะ คุณพ่อเขาสกัดเอา life มาก่อน เพื่อให้ได้ประโยชน์ในการที่จะซื้อของในอนาคตนั่นเอง จบตาครับ ลูกสาวเปิดมา ฟึบ สปอร์ต ไอ้โทษทีไม่ใช่ตรงนี้ สปอร์ตมาเตะครับ สปอร์ตตอนนี้เขาทำได้แล้วยัง Life มีแล้ว News ยังไม่มี อันนี้เป็นการ์ตูน documentary ทำได้ทันทีเลยงั้นเอาเลยครับ ผมหยิบการ์ดก่อนแหละ ผมเตะ News มาครับ แล้วเราก็สปอร์ตมาตรงนี้ปุ๊บ ซึ่งตรงนี้ครับมีคอร์สฟรีครับ คือ documentary กับการ์ตูนครับ ผมหยิบใบนี้ได้ครับ ใบนี้บอกว่าตอนจบเกมนะครับ เมื่อ trigger จบเกมจะได้เล่นอีกหนึ่งตาการเล่นนั่นเองจากนั้นนะครับ อันนี้ซื้อไม่ได้ไม่มีครับ ก็จบตาก็จั่วการ์ดให้เต็มเหมือนเดิมปุ๊บตาคุณพ่อครับ คุณพ่อเปิดมาฮึบเป็นการ์ตูนครับ แต่คุณพ่อเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าเขามี life ในการช่วยฮะเพราะเขาวางแผนไว้ตาที่แล้วนะ ดังนั้นเขาจะทำการเตะการ์ดที่จะได้ประโยชน์ ในการที่จะซื้อการ์ดมาครับ life 2ใบได้ไหมไม่ได้ได้2ใบนี่ไง เดี๋ยวนะ ถ้าเตะ life นี่ออกมา life life new อ๋อ นี่เขาเตะอันนี้ เขาเตะตรงนี้ปุ๊บ เอาสปอร์ตมาก่อน เลื่อนปึ๊บ นี่ ย้ายมาตรงนี้ครับ เขาจะหยิบใบนี้ครับ Life New ขาด Life 1ใบแล้วก็ flip ในบอร์ดของผู้เล่นตรงนี้ครับฟึบ Life Life New ครับ หยิบใบนี้มาใช้ การ์ดใบนี้มีค่า1คะแนนต่อการ์ดอีเวนท์ที่คุณมีครับผม เรียกว่าสะสมอีเวนต์ยิ่งเยอะยิ่งได้แต้มเยอะนั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับ อันนี้มี Life มามีสปอร์ตด้วยครับ หยิบได้อีก อันนี้มีค่า2แต้มเลยนะ แทบจะหยิบฟรีเลย แต่จริงๆก็คือต้องจ่ายสปอร์ตครับ ได้2แต้มนะครับ ถือว่าคุ้มฮะ แล้วก็อันนี้ครับ new document อันนี้เราหยิบอันนี้ก็ได้เนี่ยจริงแล้วเนี่ย แต่ไม่เป็นไรฮะ อันนี้เป็น end game เดี๋ยวเขาหยิบทีหลังก็ได้ครับ จบเกมครับ จบตาแล้วก็เปิดปุ๊บ จริงเขาหยิบได้นะเขาจ่ายสปอร์ตแทนตรงเนี้ยแต่ไม่เป็นไรครับ คุณน้องสาวไอ้คุณลูกสาวเปิดมาเป็น documentary documentary เนี่ยเป็นอะไรที่เขาอะต้องเก็บไว้ในบอร์ดเยอะๆเขาจะได้แต้มเยอะมาก ดังนั้นเขาเลือกที่จะเตะตัวของ การ์ตูนออกไปดีกว่า แต่การ์ตูนเขามีแล้วอ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวคนอื่นเขาเก็บเองอ่ะ เราต้องไม่ประเจิดประเจ้อครับ เรายังขาดสปอร์ตเนาะ นะอันนี้ผมความก่อน ขาดสปอร์ต คือถ้าเตะไปแล้วแล้วมันไม่ได้ประโยชน์ก็ไม่คุ้มไง ไม่มีไอเนี่ย ไม่มี life ต้องมี life ถึงจะคุ้ม life มีตรงนี้ new มีแล้ว life มี ขาดอยู่ดีนะครับ อันนี้เป็น new 2อันเลย new new sport โอเค เอ้ย เตะไม่ได้ติดรีโมท ตอนแรกเตะตรงนี้มาไม่ได้ฮะ เตะติดรีโมทครับ อ่ะแต่พอได้ เอา life มาก่อน life ครับ เลื่อน แล้วก็ย้ายมาตรงนี้ฮะปึ๊บ เขาเลือกซื้ออันนี้ครับ มี new ครับ flip new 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 sport ครับผม เลือกซื้อตัวนี้ไปครับ ตัวนี้บอกว่า เมื่อเข้าตาการเล่นครับ สามารถนำการ์ดอีเวนท์ที่หงายอยู่1ใบไปไว้ใกล้กองจั่ว แล้วเปิดใหม่ได้ คือไม่อยากเล่นใบเนี้ย เปิดใหม่ไปเลย นะ ส่วนตัวนี้จ่ายได้ไหม มี new documentary ไม่มีดราม่า เปิดจ่ายไม่ได้ครับ ก็จบตาไป ปึ๊บ จบ เอ้ยไม่ใช่เปิดนี้ เผื่อผิดอ่านระเบิดแล้วเนี่ย โอเค เปิดนี้ แล้วก็คุณพ่อเปิดมาเป็น documentary อีกแล้วครับ อันนี้บอกว่าหยิบการ์ดอีเวนต์เป็นประสุกองจั่วครับ ของดีมาก สุ่มเลยของดีฮะ ถ้าได้มาก็คือคุ้มฮะ แต่ว่าเขาไม่มี เขาจะเปิดเขาต้องมี life กับดราม่า ตรงนั้นไม่มี life กับดราม่าหยิบไม่ได้ สุนัขมี documentary sport การ์ตูนตรงนี้แถวนี้ได้ เกือบได้ มันไม่ได้หมดอ่ะ มันก็ยังไม่ได้ อันนี้ life อยู่ตรงนี้เลย ไกลเลย ยากเลยครับ งั้นคุณพ่อเขาเก็บ set collection ดีกว่าครับ คุณพ่อมีสปอร์ตกับ life ครับ งั้นคุณพ่อเอา News มาก่อน เพราะอันนี้ไม่มี News เลย ไม่คุ้มอะ สปอร์ตเอาดราม่าดีกว่าดราม่าใช้บ้างใช้บ้างดราม่าเอาดราม่าเตะมาครับปึ๊บ เตะดราม่ามาฮะ ปึ๊บ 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 วางไปครับ ย้ายมาตรงนี้ครับ ตรงนั้นก็จะกลายเป็นมีดราม่าไม่มี life นะดราม่าการ์ตูนก็ไม่พอครับ จบครับไม่ได้ซื้ออะไรครับ โอเค ต่อไปตาลูกสาวครับ เมื่อเข้าตาการเล่นนะ สามารถที่จะนำการ์ดอีเวนท์ที่หงายอยู่1ใบไปไว้ใต้กองจั่วแล้วเปิดใหม่ได้นะครับ ใบนี้เขาอยากได้เขามี life เขาไม่เอาออกใบนี้บอกว่าเข้าตาการเล่นย้ายตำแหน่งรีโมทไปที่ไหนก็ได้นี่เจ๋งมากๆ มันทำให้เราโยกย้ายง่ายนะครับ ส่วนนี้ตอนจบเกมหยิบเป็นการ์ดใน keep มีโอกาสทำได้ไหม News Document Sport อันนี้ได้เพราะงั้นผมเตะใบนี้ออกไป เผื่อผมทำได้อีกใบหนึ่ง เอาไว้ใต้กองจั่วครับ แล้วก็เปิดใหม่ปึ๊บ เข็มขัดหน้ากากงดงาม การ์ตูน life นะครับผมน่าสนใจโอเคไม่เป็นไร เปิดมาก่อนฟึบเป็นดราม่าครับ แต่ผมอะ รู้เลยผมต้องทำอะไร ต้องเตะอันนี้ออกก่อน ยอมเซตซ้ำฮะ วางปั๊บตรงนี้ ย้ายมา เอาเลยครับ อันนี้คุ้มสุด News มี Sport มี Documentary มี Life ครับ flip Life ตรงนี้ไปครับ ฟึบ แล้วก็ได้ใบนี้มาครับ ใบนี้บอกว่าตอนจบเกมนะครับ หยิบการ์ดโปรแกรมจากกองทิ้งมาเป็น keep 1ใบ เรียกว่าของดี ของดีเป็น end game นะ ของดี end game โอเค ส่วนอันอื่นซื้อได้ไหมมีการ์ตูน2อันไม่มี life อีกแล้ว เสียดายนะครับ จริงๆทำได้อีกใบทำใบนี้ได้ด้วยนะ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ จบตาไปครับ เปิดมาปุ๊บ สปอร์ตครับ คุณพ่อ คุณพ่อมี sport life ดราม่าแล้ว คุณพ่อมี sport life ดราม่า คุณพ่อมี sport life ดราม่า document คุณพ่อยังไม่มี เอา document มา เก็บ document มาก่อนก็ได้ครับ ตอนนี้ยังไม่รีบ ยังไม่รีบ ไม่รีบ ไม่ต้องใช้อะไรมากมาย เตะไปปุ๊บ เลื่อน คุณพ่อวางตรงนี้ ป้าบ ย้ายมา ปั๊บ นี่ดราม่า life ครับ ได้ใบนี้ครับ ใบนี้บอกว่าหยิบการ์ดอีเวนต์ใบบนสุดจากกองจั่วฟรีครับ ฟึบ โอ้โห คุ้มจัด อันนี้บอกว่าความสามารถใดๆที่มาจากผู้เล่นอื่นนะครับ ไม่สามารถทำอะไรการ์ดใน keep ของคุณได้ครับ เครื่องรางคุณปู่นั่นเอง ของดีครับผมใบนี้ เขาซื้อการ์ดใบนี้นะ แล้วเขาก็เปิดนะครับผมคราวนี้เขาจะจ่ายได้อีกไหม สปอร์ตไม่ได้เป็นสปอร์ต2อันการ์ตูน2อันหยิบไม่ได้แล้ว จบตาครับ เปิดมาเหมือนเดิม โอเค ต่อไปตาคุณลูกสาวครับ ฟึบ documentary ครับ ตอนนี้คุณลูกสาวมีการ์ตูน2อันนะ แล้วก็มี news กับ life นะครับ การ์ตูน2อัน news กับ life นะ อันนี้ดี เดี๋ยวเขาต้องอยากได้อันนี้มาก แล้วมีการ์ตูน2อันเขาเตะทำได้อยู่แล้วล่ะดราม่าเอ้ยดราม่ามียัง ยังไม่มีดราม่าเตะดราม่าเลยดีกว่า นี่ครับเตะดราม่านี่ออกมาครับ แล้วก็เลื่อนไปครับ ฟึบ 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 แล้วก็ย้ายมาตรงนี้ โอเค จากนั้นซื้อการ์ดครับ sport drama ครับผม flip เลยฮะ ชุดนอนครับ จะได้5คะแนนนะ ถ้าเราจั่วได้การ์ด bedtime นะ อันนี้ก็คือวัดดวงไปเลยว่าจั่วได้ไหม จั่วได้ก็ยิ้มยิ้มครับ ต่อไปอันนี้หยิบไม่ได้ อันนี้หยิบได้ครับผม การ์ตูน การ์ตูน life ครับผม มีการ์ตูน2อันพอดีใช้ให้หมด นี่ใช้ให้คุ้ม การ์ตูนการ์ตูน life ครับ เขาบอกว่า exhaust การ์ดใน keep ของผู้เล่นอื่นคนละ2ใบครับผม เพื่อนมี2ใบพอดีเลยนะ คุณพ่อก็โดนไปครับ นี่ เสร็จโจร จบแล้วนะครับ ก็เปิด2ใบมา ฟึบ ฟึบ โอเค แต่คุณพ่อครับ การ์ตูน คุณพ่อนี่โดนปิดเรียบเลยอะไม่เหลือ skill เลย เขาเอาเซตการ์ตูนดีกว่านี่เขายังไม่ได้การ์ตูนเลย เหลืออะไรอะเหลือ news กับการ์ตูนครับ จะเก็บเซตให้ครบแล้ว news กับการ์ตูนนะ การ์ตูนการ์ตูนการ์ตูนอยากได้ไหมการ์ตูนตรงนี้ก็ดี แต่จะไม่ได้ หรือจะ news เขาเก็บเซตไม่ได้เลยป่ะการ์ตูน life documentary การ์ตูน life document การ์ตูน ไม่ได้ sport sport document ก็ไม่ได้ โอเค เราไปเอาการ์ตูนออกธรรมดาก็ได้ แต่การ์ตูนใบนี้ออกครับ แล้วเราก็จะเตะการ์ตูนไล่ไปนะฮะ ฟึบ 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 ซื้อการ์ดได้ไหม ไม่ได้ครับ แต่คุณพ่อใช้ skill ครับ skill คุณพ่อคือ Exhaust ครับ สลับการ์ดอีเวนต์คุณ1ใบกับอีเวนต์ที่หงายอยู่1ใบนะครับ แต่ไม่นับเป็นการหยิบการ์ดอีเวนต์นะ หมายความว่าถ้ามี skill ใดๆที่เรียกว่าการหยิบมันจะไม่เรียกว่าหยิบ นี่ ผมขอ เอาใบนี้ rerun ใส่เข้าไป ผมยอมเลย ใบนี้นะครับ rerun เอาไปคืนฮะ แล้วใบนี้มาแทนครับ ใบนี้บอกว่าให้นำการ์ดใน keep มาสอดใต้การ์ดใบนี้ครับ จะมีค่า 3 คะแนนต่อจำนวนการ์ดบนกระดานที่เป็นประเภทเดียวกันนะครับผม ดังนั้น ผมจะเอาการ์ดใน keep มาสอดใต้ด้านใบนี้ ผมดูสถานการณ์แล้ว document มันเยอะ นี่ เราจะเสียเซตใน keep ไปนะ เพราะมันย้ายมาอยู่ตรงช่องอีเวนต์แล้ว แต่ผมว่าคุ้ม เพื่อนไม่รู้หรอกเอาอะไรไป เพราะว่าเขาไม่เห็นตะกี้เนาะ อันนี้ผมเตะอะไรมาเนี่ย เตะการ์ตูนออกมาใช่ไหม อันนี้ก็คว่ำไป โอเค ไม่ได้ซื้อการ์ดใช้ skill ไปแทนนะครับ เพราะว่าหยิบอะไรไม่ได้เลย โอเคครับ ตาลูกสาวครับ ปึ๊บ ได้ news ฮะ ลูกสาวขาดอะไร News life drama การ์ตูน ขาดสปอร์ต ขาดสปอร์ตกับ documentary นะครับ แต่ documentary ก็ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ แต่ก็ได้ก็ดี ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่เอาสปอร์ตก่อนดีกว่า ตอนนี้เขาจะทำการหยิบอันนี้ได้ฮะ แต่ไม่มีประโยชน์ได้2แต้มไม่เฉย Life sport life อยู่ตรงกลางอันเดียวเลยหยิบไม่ได้ life ก็อยู่ตรงกลางดราม่าดราม่าได้ไหมไม่ได้เลยครับงั้นเตะสปอร์ตง่ายๆเลยก็ได้เตะสปอร์ตไปก่อน จริงเขาใช้ skill ในการ เอาการ์ด อีเวนต์ลงใต้กองได้นะแต่ว่าผมรู้สึกว่าไม่จำเป็นเท่าไหร่ ตอนนี้ โอเคครับ จบ ปึ๊บคุณพ่อใกล้จะจบแล้วนะเกมนะครับ การ์ตูนนะการ์ตูนการ์ตูน การ์ตูนเอาอะไรดี การ์ตูนนี้คุณพ่อขาดอะไรนะอ๋อขาดเหมือนเดิม ขาด document กับตัวของ News ใช่ไหม document กับ News ก็ได้นะทั้งคู่เลยแต่เราจะเอาอะไรที่ทำได้ combo ด้วยไหมอันนี้ไม่ได้เลย life อยู่ตรงกลาง การ์ตูนดราม่าดราม่าไม่มีมีการ์ตูนแล้วจะเตะเอาดราม่าออกมาก็ไม่ได้อันนี้ sport กับ life ไม่ได้ทั้งอันเลยครับงั้นเราเตะ news มาก่อน ตึงครับตอนนี้ตึงฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ จบครับ คุณพ่อใช้ skill ไปแล้วนะลืมคว่ำ นี่เหนื่อยเหนื่อย ให้ทิ้งการ์ดในคลิป2ใบกลับมาเล่นใหม่ไว้ก่อนยังไม่ทำฮะ เพราะเขายังไม่ซ้ำถ้าเขามีซ้ำเนี่ยเขาทำแน่นอนมา ฟึบ life ครับ คุณลูกสาวขาดอะไรนะ Car documentary ได้ documentary ก็ดีนะ แต่เขามีไลฟ์แล้วเนี่ยไลฟ์ที่เขาต้องการ live documentary แล้วก็ การ์ตูน live sport โอเคแต่อันนี้ครับต้องเอาสปอร์ตออกมาก่อน อยากได้การมากกว่า set collection ความโลภมัน ไม่เข้าใครออกใครอ่ะ เราไปตรงนี้ครับ เราจะทำการได้การ์ดใบนี้ฟรีครับนี่ rerun นำการ์ดโปรแกรมทุกใบจากกองทิ้งนะครับรวมกันแล้วสับไว้บนกองจั่วนะครับผมได้มาแล้วฟรีๆนะอันนี้ไม่มีอะไรเลย จากนั้นนะครับ เพราะมีไลฟ์ครับมี documentary มีการ์ตูนก็เลยได้หยิบใบนี้ด้วยฮะ หากหยิบการ์ดอีเวนท์ที่หงายอยู่อย่างน้อย2ใบในตาการเล่นเดียวกันจะได้หยิบใบบนสุดของกองจั่วด้วยซึ่งตานี้เราหยิบไป2ใบแล้วครับเอฟเฟกต์มา trigger แล้วนะก็หยิบได้เลยครับฟึบของฟรี โอ้ของดีใบนี้บอกว่าการ์ดโปรแกรมที่มีรีโมทโทเค็นวางอยู่ครับ จะนับเป็น Y แทนอะไรก็ได้ครับโอ้โหเรียกว่าลูกสาวนี่แบบมีของเต็มไม้เต็มมือเลยนะ ซึ่งพอเป็น Y อะไรก็ได้ปุ๊บเนี่ย ก็ยังซื้อไม่ได้อยู่ดีไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วจบครับ เปิดมาปุ๊บปุ๊บอีเวนต์เนี่ยทั้งหมดแล้วก็หมดเลยนะคือไม่มีเปิดแล้วก็คือแค่นั้นนะครับ โอเคตาคุณพ่อครับอ้าว bedtime พอดีครับ จบเกมเลยตัดจบเลยนะครับผม ก็พอ bedtime มาปุ๊บก็จะเกิดการตัดจบเกมนั่นเอง bedtime มาแล้วนะครับอ่ะทำการคิดคะแนนกันดีกว่า แต่ละคนจะได้คะแนนเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราไปชมกัน เริ่มจากลูกสาวก่อนเนาะ การคิดคะแนนจะมาจาก3ส่วนนะครับผมก็คือส่วนของ set collection นะครับซึ่ง เราจะดูเซตสูงสุดนะว่าเซตสูงสุดเราได้ทั้งหมดกี่คะแนนนะครับ ถ้ามีเซตอื่นก็จะคิดคะแนนเสริมไปด้วยนะ ลูกสาวมี ทางนี้5นะครับบวกอันนี้2อันนี้2ไม่เป็นเซตเกมนี้จะเป็นเซตก็คือ3ใบได้6คะแนน4ใบได้10 5ใบได้15และ6ใบได้21อันนี้คือ5ใบครับได้15คะแนนครับ15นะครับบวกกับการ์ดตรงนี้ ลืมไปเดี๋ยวก่อนนะ แป๊บหนึ่งนะ ผมมีอันนี้นี่หว่านี่ผมได้เลขอีกตาหนึ่งเดี๋ยวก่อน คนนี้ได้เลขอีกตาหนึ่งครับขอเลขอีกตาหนึ่งก่อน ฟึบ ยังไม่จบยังไม่จบอย่าพึ่ง เขาจะต้องเอาเซต ที่อีกเซตหนึ่งอีกเซตหนึ่งคือ documentary ใช่ไหม คุ้มมากเขาเตะนี้เลยก็ได้ง่ายๆอันนี้ เตะแบบไม่คิดเลยครับ เพื่อเอา21คะแนนฮะ ปึ๊บ ย้ายรีโมทมา ซื้อได้อีกไหมขอดูนิดนึงเผื่อได้ ไม่มีแล้วล่ะ news ตัวนี้ เมื่อกี้มันเปิดมันไม่มีใบที่ซื้อได้แล้วนะพวกอย่างมันคว่ำหมดแล้ว นะครับ ผมลืมไปว่าตะกี้มันมีเอฟเฟกต์ด้วย เดี๋ยวผมขอเช็คแป๊บหนึ่งนะว่าตะกี้ผมหงายกี่ใบไปเช็คมาแล้วตะกี้มี sport documentary นะครับก็ ซื้อได้ไหม ขอดูก่อนนะ การ์ตูนกับ news ซื้อได้ครับ ใบนี้ซื้อได้ครับ ไม่ใช่คะแนนติดลบนะ sport อันนี้ document มี การ์ตูน news ใช้ document อันนี้ครับ แทนอันนี้นะ แล้วก็อันนี้เป็น wild card เพราะว่าเรามีใบนี้ ซื้อได้เหมือนกันครับใบนี้ ซึ่งทำให้ทุกคนต้องทำลายการ์ดใน keep ทุกใบครับ ไอ้ทำลายการ์ดใน keep คนละหนึ่งใบ แต่ว่าคนนั้นมีคุณปู่ก็เลยไม่เกิดอะไรครับ เนี่ยความใบ ส่วนดราม่าการ์ตูนคงซื้อไม่ได้ครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอเคและที่จบของจริงแล้วพอที่ผมลืมดูนะขออภัยนะครับ มันจะมีการ์ด bedtime นั้นแต่ว่า bedtime คุณพ่อจั่วได้ก็เลยไม่ได้ไป ส่วนนี้บอกว่าให้หยิบการ์ดโปรแกรมในกองที่มันเป็น keep ก็ไม่มีนะครับ ก็หมดแล้วไม่มีแล้ว end game ก็ไม่ติดลบ โอเคครับ นั้นลูกสาวคิดคะแนนใหม่อีกรอบหนึ่งนะ ผมพลาดเองตะกี้3 4 5 6แบบครบครับ ก็จะได้21คะแนน และอีกอันหนึงไม่เป็นเซตนะครับผม21คะแนนบวกกับการ์ดในนี้นะครับผมการ์ดในนี้ก็ไม่มีคะแนนนี้ ไม่มี22 23 25 27อันนี้ไม่คิดคะแนนติดลบนะครับ ก็มาดูกัน เท่ากับว่าในบอร์ดเนี่ยได้เป็นบวกหมดเลยเนาะอันนี้ก็ไม่คิดคะแนนติดลบ27นะครับ documentary มี4ใบได้20แต้มเป็น47ลา life ใบละ3นะครับ50 53คุณลูกสาวได้53คะแนนนะครับ โอเค53นะ มาดูคุณพ่อดีกว่าครับ คุณพ่อผมมาไม่ได้เปิดดูเลยว่าคุณพ่อเขามีอะไร เขามีการ์ด ใบนี้เดี๋ยวเรามาดูคะแนนกันดีกว่า คุณพ่อได้เซตเท่าไหร่ คุณพ่อมี5อันครับ ได้15คะแนน15เสร็จปุ๊บ ใบนี้บอกว่าใบนี้มีค่า3คะแนนต่อประเภทเดียวกันครับ15บวก4ใบนี้ก็เป็น12ครับ เป็น27ได้1ใบต่ออีเวนท์ที่มี4ใบครับ รวมใบนี้ด้วยก็จะเป็น31 33คะแนน33มาดูปุ๊บ โหสปอร์ตไปละ5ครับ33เป็น2ใบมี2ใบเนื้อสปอร์ต43การ์ตูนมี2ใบ เท่าไหร่ครับ46 49ลบดราม่า6คะแนนครับ เหลือเท่าไหร่ครับเหลือ43ครับผมก็ลูกสาวชนะไปนะโอ้โหนี่โดนตัดติดลบไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ก็ประมาณนี้จริงๆถ้าเขารู้ว่าเขาอาจจะไม่เล่นเตะดราม่าก็ได้นะแต่เขาก็ไม่ค่อยเตะดราม่าเท่าไหร่หรอก โอเคครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับภาพรวมของ Watch It นั่นเองนะก็ เป็นเกมเล่นง่ายๆนะครับ แต่มี combo โบ๊ะบ๊ะจากการซื้อการ์ดมา ยิ่งซื้อเยอะยิ่งได้ประโยชน์อย่างที่ผมบอกไปเนาะว่า เราต้องวางแผนในการที่จะเตะยังไง เล็งตำแหน่งยังไงใช้ flip แล้วได้ประโยชน์อย่างไรนะครับ เพื่อหยิบการ์ดอีเวนต์ให้ได้เยอะที่สุดนั่นเอง ยิ่งอีเวนต์ยิ่งเยอะ ยิ่งได้เปรียบ skill ตัวละครก็เป็นตัวพลิกเกมนะตะกี้ผมเนี่ยจะใช้ skill ตัวละครที่ Exhaust และได้ใช้ Immediately อีกรอบนึงแต่ว่า ฝ่ายนู้นเขามีเครื่องรางคุณปู่ผมก็เลยรู้สึกว่าเสียประโยชน์ไปก็เลยไม่ได้ใช้ไป ก็ถือว่าสูสีนะครับ ห่างกันแค่เท่าไหร่อ่ะ43ก็53นะ10แต้มได้ ถ้าคนนั้นไม่โดนติดลบก็สูสีกันอยู่ครับ ใครที่สนใจนะครับ ตัว Watch It ก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้นะ ผมก็พยายามออกแบบเกมอย่างเต็มที่เลยที่ให้มันสนุกที่สุดนะในรูปแบบเกมที่ไม่ซ้ำใครจริง ๆ นะครับ ใครที่สนใจแล้วก็ให้การสนับสนุนเนาะผมก็อยากจะทำให้มันได้ยอดตามที่กำหนดไว้ เราจะได้แจกตัว Acrylic Token ตัวนี้นะครับ ไม่งั้นจะกลายเป็นโทเค็นกระดาษเนาะแต่ถ้าเกิดใครสนใจอ่ะผมอาจจะเปลี่ยนนะ ปรับราคาขึ้นมานิดหน่อย แล้วก็ เพิ่มตัวนี้เข้าไปให้นะครับผมตอนนี้ก็มีราคา pre-order อยู่ที่ 650 บาทนะครับ ใครสนใจก็ทักมาทาง YouTube ก็ได้หรือทักทางช่องทางเพจก็ได้นะครับ ว่าสนใจนะครับ เราจะปิด pre-order วันที่ 31 มีนานี้นะ ก็อยากให้ยอดถึงจำนวนที่เราคาดหวังไว้นะ เราจะได้มี ตัวของเกมในเวอร์ชั่นที่มัน มีของสวยๆแบบนี้นะครับ สำหรับคลิปหน้านะครับผมจะรีวิวอะไรนะ ติดตามชมกันได้สำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนครับผม แล้วเจอกันครับ